พบว่า คนทางเหนือเราเนี่ย ดื่มเหล้าเยอะที่สุด โดยเฉพาะในสี่จังหวัด จังหวัดที่เยอะสุดณปัจจุบันข้อมูลปัจจุบันคือเชียงราย อันดับสองลำพูน พะเยาแล้วก็น่าน
น้ำอยากรู้ว่าอะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้เขาเลือกที่จะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์คะเลยทำให้สถิติทั้งสี่จังหวัดเนี่ยติดอันดับแรกๆเลย
ที่บ้านแจมที่น่านก่อนก่อนหลังจากโควิดก็มีร้านเหล้าแบบเปิดเพิ่มขึ้นมาสองสามร้านอะไรแถวบ้านเนี้ยค่ะ เขาเลือกกลุ่มวัยที่มันแบบเข้าถึงง่ายมันเลยทำให้มันกระจายได้ง่ายแล้วก็มียอดดื่มที่มันเยอะขึ้นนะคะ
โดยพื้นฐานของคนล้านนาหรือคนเหนือของเราเนี่ยมีวัฒนธรรมบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในนั้นเนี่ยนั่นคือการใช้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นตัวสื่อสาร ในเรื่องของจิตวิญญาณความเชื่อความเข้าใจกัน คนล้านนาเราจะมักจะใช้ถ้อยคำหนึ่งคือกินเฮียโบกแล้วจะฮู้จักกัน
คนที่เป็นชาติพันธุ์ อ่าพิธีกรรมเยอะเหมือนกันครับอย่างที่เราไปที่แม่ฮ่องสอนดื่มกันทีละเป็น แสนแสนขวดอะไรแบบเนี้ยครับอ่าเวลามีพิธีกรรมครั้งหนึ่งสามวันเจ็ดวันอะไรแบบนี้เหล้าเบียร์นี่คือเป็นเป็นสิ่งที่ขายดีมากๆ
ก็จะคลิกเข้าไปดูว่า ข้อมูลชุดนี้มันมันวัดจากปริมาณทางทางด้านราคาหรือปริมาณทางด้านจำนวน ที่วัดออกมาว่า
อืม
มันบริโภคหนักขนาดนั้นครับประมาณนี้
แอลกอฮอล์เนี่ยคือมันก็สามารถทำลายแบบ สุสุขภาพของเราได้แต่ว่าแบบเขาก็ยังแบบสามารถที่จะทำเป็นเรื่องตลกได้อะไรเงี้ยค่ะคือก็อยากศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ
อืมน้องครีมบอกว่า บางกลุ่มบางคนกลับภูมิใจในสถิตินี้ใช่ไหมประมาณนั้น
ใช่ค่ะ
กลายเป็นเรื่องที่น่าปลื้มใจมากเลยเชียงรายเป็นอันดับหนึ่งของการดื่มอะไรเงี้ยเหรอ
แต่เราไม่แน่ใจว่าข้อมูลที่ให้เนี่ยในภาคเหนือเนี่ยคนดื่มมากเนี่ยมันเป็นคนรุ่นใหม่หรือเปล่าอันนี้ผมผมไม่ค่อยแน่ใจใช่ไหมอันนี้ต้องดูด้วยทีสมมติสมมุติว่าข้อมูลมันบอกว่าเป็นคนรุ่น กลางๆรุ่นเก่าๆเนี่ย แล้วไปสัมพันธ์อยู่กับ พิธีกรรมอะไรบางอย่างเนี่ยอันนี้น่าสนใจน่าจะฟังได้อยู่เพราะเราไม่ค่อยแน่ใจว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยยังคงไปร่วมพิธีกรรมจริงหรือเปล่า แต่ผมไม่แน่ใจว่าตอนที่เราไปปังอาผ้าแล้วไปคุยกับพ่อกำนันจำได้เนาะ คือตอนหลังพอมีเบียร์มาเนี่ยเบียร์ไม่ได้ถูกอธิบายว่าเป็นพิธีกรรมการใช้เหล้าแบบเก่านะแบบเก่าไม่ได้ใช้แบบนี้ใช่ไหมครับแต่เบียร์เนี่ยเป็นอิทธิพลของการส่งเสริมค่านิยมใหม่ เข้ามาบวกกับวัฒนธรรมเดิมดังนั้นมันเลยทำให้การบริโภคมันสูงขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมครับโอเคอันนี้อันนี้เป็นเป็นแค่ข้อสังเกตที่เหมือนกับว่ากินมากปัญหาจะมากอ่ะซึ่งอันนี้มันไม่เป็นไปมันไม่ได้มันไม่ได้สัมพันธ์อย่างนั้นนะ มัน
อืม
ปริมาณการกินมันไม่ได้สัมพันธ์กับปัญหาต้องมากนะ นี่เมื่อกี้ที่เฟรมพูดว่าเหมือนกับว่าการใช้เหล้าในพิธีกรรมเดิมบางทีเนี่ยมันไม่ได้สร้างผลกระทบมากนะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น ปริมาณการดื่มไม่ไม่สำคัญ เท่ากับรูปแบบการใช้
เป็นงานสังสรรค์เป็นงานบุญหรือว่าการไป ช่วยกันที่บ้านหนูจะเป็นแบบ ปลูกขิงปลูกไร่ทำนาอย่างเงี้ยค่ะเวลาไปช่วยกันเนี่ยก็จะมีเอ่อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเข้ามาด้วยตลอด ทุกครั้งแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเจ้าไหนเนี่ยก็จะมีการเลี้ยงแอลกอฮอล์ตลอดเลย
ปัญหาในด้านอื่นๆนะคะ หนูจะมองปัญหาด้านเชิงโครงสร้างค่ะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเหล้าเป็นปัญหาหรือว่าพอเกิดปัญหาแล้วถึงดื่มเหล้า แล้วพอเกิดปัญหาแล้วดื่มเหล้าเนี่ยรัฐมีการจัดการยังไง
สถาบันครอบครัวค่ะ ก็คือว่าเขาทำให้คำว่าเหล้าเป็นเรื่องที่ไกลตัวค่ะสำหรับเด็ก โดยที่บอกแต่ห้าม แต่ว่าไม่เคยทำให้เห็นว่ามันไม่ดียังไง ไม่เคยให้รู้เองว่ามันไม่ดียังไง
หลังจากโควิดรอบหนึ่งรอบสองเราปฏิเสธไม่ได้ว่าการใช้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์แม้กระทั่งสถานบันเทิงต่างๆเนี่ยเด็กเยาวชนเนี่ย ก่อนไม่มีการไม่มีการจองในแอปพลิเคชันไม่มีการ การบริการการจองเดินเข้า ไม่มีแต่หลังจากโควิดปุ๊บเนี่ย เกิดการพัฒนาแอปพลิเคชันที่จองผ่าน ไลน์ ซึ่งการจองผ่าน ไลน์ ก็ค่อนข้างที่จะสูงกว่ากว่าฤดูปกติอะไรเงี้ยครับซึ่ง ซึ่งเราอาจจะต้องไปตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดอีกรอบหนึ่งในฐานะเครือข่ายที่เราทำงานเรื่องเหล้าอะไรเงี้ยฮะ
เราอยากจะเรียนรู้ว่า เราจะนำประเด็นเรื่องแอลกอฮอล์เนี่ยไปเชื่อมโยงไปสร้างการเรียนรู้ แล้วก็ไปเปิดหูเปิดตา น้องๆได้อย่างไรและน้องๆจะเอาประเด็นเรื่องแอลกอฮอล์เนี่ยไปพัฒนาตัวเองได้อย่างไร